แม่พลาดเอง แม่พลาดเอง แม่ไม่ควรปล่อยให้ไมเคิลกับพวกมันเข้ามาดูแลบริษัทเลยอะ แม่ทำลายสิ่งที่คุณพ่อสร้างมากับมือ เราไม่เหลืออะไรแล้วสวรรค์เราไม่เหลืออะไรแล้วเราไม่เหลืออะไรแล้ว
แม่ค่ะแม่ใจเย็นๆก่อนแม่
จะให้ใจเย็นได้ยังไงอะ ตอนนี้บริษัทบุษบาบันมันไม่เหลือแล้ว มันไม่เหลือแล้ว คุณพี่ คุณพี่คะ กลิ่นขอโทษนะ กลิ่นขอโทษนะคะคุณพี่ กลิ่นผิดเอง กลิ่นมันก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง พังพินาศหมด
แม่ครับแม่ ขอรถพยาบาลด่วนเลยนะครับมีคนไข้ฉุกเฉินครับ
ครับยายช่อ อ๋อครับ
มีอะไรปะเนี่ย
ยายช่อโทรมาบอกว่ายายกินเข้าโรงพยาบาล
เป็นไรอะ
ไม่รู้อะ
เราต้องไปปะเนี่ย
ไม่รู้สิ ถ้าจะหนักอันเนี้ย พี่ชายไงอะ
ทำไมเพิ่งมาก็รู้อยู่ว่ายายไม่สบาย
แม่คะ นี่มินก็รีบมาให้เร็วที่สุดเท่าที่มินจะทำได้แล้วค่ะ
พออย่าเพิ่งเถียงกัน ใจเย็นทั้งคู่นะเดี๋ยวกัน
ยายคะ
มิน
ยายเป็นยังไงบ้างคะ
พวกบ้านนั้นมันอยากให้ยายตาย ยายไม่ตายง่ายๆหรอก
เกิดอะไรขึ้นครับ
ถามแม่กับยายเธอดูสิ กลับไปซะ แล้วไปบอกแม่กับยายเธอด้วยว่า เรื่องนี้มันจะไม่จบง่ายๆหรอก
ยายคะ มินว่าเรื่องนี้อย่าเอากรเข้ามาเกี่ยวเลยค่ะ
มิน นี่หน้ามืดตามัวขนาดนี้เลยเหรอ มินเลือกกรก็เท่ากับมินทรยศแม่ทรยศยายทรยศครอบครัวของเรา
มินไม่ได้ทรยศค่ะแม่มินเลือกกรมินไม่ได้เลือกบ้านนั้น
มิน มินไม่รักยายแล้วเหรอลูก
มินรักยายนะคะ แต่ถ้ายายรักมินน่ะ ยายก็อย่าบังคับมินเลยค่ะ
ครับ ผมขอตัวกลับก่อนดีกว่าครับ
เกลียดเธอไม่ลงแล้ว มันรักเธอกว่าเดิม ด้วยซ้ำไป ทั้งที่ใจอยากฟื้นและเดินจาก